กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Ghost Soul M เปิดให้เล่นทั้ง 2 ระบบแล้วนะครับทั้ง iOS และ Android ในคลิปนี้ครับผมจะสอนวิธีการหาการ์ดวิญญาณสีม่วงนะครับการ์ดวิญญาณสีม่วงนะครับผมเรานะครับต้องหาตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับพิเศษยังไงใช่ไหมครับผมมันจะช่วยให้เราเพิ่มค่า status ให้กับตัวละครแล้วก็สายอาชีพของเรานะครับแล้วก็วิธีรีไอดี แล้วก็คนไทยเล่นเซิร์ฟไหนนะครับอันดับแรกครับผมคนไทยเล่นเซิร์ฟไหนใช่ไหมครับคนไทยนะครับผมเล่นเซิร์ฟ2นะเห็นไหมครับผมขวามือเลยนะครับส่วนมากครับผมคนไทยจะเล่นเซิร์ฟนี้นะครับผู้เล่นใหม่เล่นสายไหนดีใช่ไหมครับผมถ้าเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆเลยนะครับที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้ก็อันดับแรกครับผมมันจะให้เราเลือกฝ่ายเนาะจะมีธรรมะกับอาธรรมนะครับสีน้ำเงินจะเป็นธรรมะเนาะสีแดงจะเป็นอาธรรมนะครับธรรมะกับอาธรรมต่างกันยังไงใช่ไหมครับจะเป็น skill ครับผม skill class 2เนาะ skill class 2แต่ละฝ่ายนะครับผมจะไม่เหมือนกันนะครับถ้าใครครับผมอยากรู้ว่า skill ฝ่ายธรรมะอาธรรมต่างกันยังไงก็ลองพิมพ์สายอาชีพที่เราเล่นแล้วก็ลงท้ายด้วยธรรมะกับอาธรรมนะครับ ปัจจุบันจะมีให้เราเลือกเล่นนะครับผม5อาชีพเนาะจะมีจอมยุทธนินจานักพรตจอมพลังมือปราบก็เรียงตามนี้เลยนะครับผม Swordsman Assassin Mage Fighter Archer นะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมเล่นอาชีพไหนดีนะครับอันนี้ผมขออนุญาตพูดแบบย่อๆให้เลยนะครับ อาชีพที่ผมแนะนำนะครับ Swordsman หรือว่าจอมยุทธนะครับผมอาชีพนี้จะมี2อาวุธนะครับผมมีดาบกับกระบี่นะครับโจมตีระยะใกล้มีพลังทำลายสูงนะครับมี buff เพิ่มพลังป้องกันเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมถือว่าเป็นอาชีพที่สมดุลนะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด อีกอาชีพที่แนะนำครับผมอาชีพ Assassin หรือว่านินจานะครับผมอาชีพนี้นะผมจะใช้อาวุธกรงเล็บและดาวกระจายนะครับโจมตีระยะใกล้ไกลโจมตีได้อย่างรวดเร็วนะครับผมแล้วก็มีการหลบหลีกที่ว่องไวนะ อาชีพ mage หรือว่านักพรตนะครับผม นักพรตครับผมเป็นอาชีพสายเวทนะครับผมมีพลังทำลายสูง มี buff เพิ่มพลังป้องกัน และมี buff heal เลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ อาชีพ archer หรือว่ามือปราบนะครับผมจะใช้อาวุธปืนกับธนูนะครับผมโจมตีระยะใกล้ไกล มี buff เพิ่มพลังป้องกันและพลังโจมตีนะครับสี่อาชีพที่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับอาชีพ fighter หรือว่าจอมพลังอันนี้เล่นยากไปหน่อยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะโอเคครับผมเดี๋ยวผมเลือกเล่นเป็นอาชีพนินจาแล้วกันนะเล่นเป็นดาวกระจายนะครับผมเลือกเพศนะเลือกอาวุธ เลือกทรงผมเลือกดวงตานะครับ กดตั้งชื่อแล้วก็กดสร้างตัวละครได้เลยครับผม1เซิร์ฟเราสามารถสร้างตัวละครได้ทั้งหมด 3 ตัวเนาะกด Start Game ครับผม โอเคครับผมพอเราสร้างตัวละครเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาสุ่มหาการ์ดวิญญาณสีม่วงกันเลยเนาะอันดับแรกเลยครับผมให้ทุกคนเข้าไปรับตรงซองจดหมายครับ กดรับให้หมดเลยนะครับผมจะเป็นพวกไอเทมที่ตัวเกมแจกเนาะกดรับให้หมดเลยครับผม รับเสร็จแล้วก็กดเข้าไปที่กระเป๋าครับ ให้เราเปิดกล่องของขวัญสีม่วงครับผมเปิดกล่องเดียวก่อนเนาะก็จะได้คัมภีร์สุ่มการ์ดวิญญาณนะครับผม3อันเนาะคัมภีร์นี้นะครับผมจะสุ่มหาการ์ดวิญญาณสีม่วงเนาะเราจะสุ่มได้30 roll หรือว่า30 ครั้งเลยนะครับ ผมขออนุญาตอธิบายก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะหาการ์ดวิญญาณให้ตรงกับสายที่เราเล่นเนาะอันดับแรกเลยนะครับ เรามาดูค่า status เนาะเดี๋ยวผมพูดแบบเข้าใจง่ายๆเลยเนาะพวกสายกายภาพ พวกอาชีพจอมยุทธมือปราบ นินจา จอมพลังนะครับผมจะเน้นค่า status พวกค่า STR ค่า DEX ค่า Con นะครับ ถ้าเป็นสาย mage หรือว่านักพรตนะผมจะเน้นไปที่ INT แล้วก็ Con เนาะอย่างเช่นอาชีพนินจาที่ผมเล่นนะครับผมจะเน้นไปที่ค่า DEX กับค่า Con เนาะแล้วก็หาการ์ดวิญญาณสีม่วงครับผมที่มาเน้นค่า DEX กับค่า Con เนาะแล้วก็ให้เรามาดูที่ตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับ PATK กับ MATK PATK ครับผมจะเป็นสายโจมตีกายภาพเนาะ MATK ก็จะเป็นสายโจมตีเวทนะครับผมเห็นไหมครับการ์ดตัวนี้เนาะมันเพิ่มค่า PATK กับ MATK นะผมอย่างละ200 เลยเนาะถ้าใครได้ไปถือว่าได้เปรียบเลยนะครับผมตั้งแต่เริ่มเกมเนาะสามารถเบลได้สบายเลยนะครับ ให้ทุกคนลองเลื่อนดูนะครับผมว่าการ์ดตัวไหนมันตรงกับสายอาชีพที่เราเล่นเนาะแล้วก็ไปสุ่มดูครับผมจะเป็นพวกการ์ดวิญญาณสีม่วงนะในนี้นะโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาสุ่มพร้อมกันเลยเนาะ30 roll ครับผม10 roll แรกเอ้าได้สีม่วงเลยครับผม10ใบแรกครับผมสีม่วงมา1ใบครับผมถือว่าโอเคนะอีก10ใบต่อไปครับผมเฮ้ยสีแดงอ้าวได้ตัวนี้อีกแล้วครับผม ID ก่อนผมก็ได้นะครับผมตัวนี้เนาะเอาได้เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับผมเอาอีก1ใบสุดท้ายครับผม10 roll มา ได้ไหมโอ้โหไม่ได้ครับผมสีฟ้าโอเคผมถือว่าดีเนาะได้การ์ดวิญญาณสีม่วง2ใบนะครับผมได้การ์ดม่วง2ใบครับผมการ์ดวิญญาณสีม่วงเนาะหวานเจี๊ยบครับผมแบบนี้ได้เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ มากดใส่การ์ดวิญญาณเลยนะครับผมสีม่วง2ใบเลยครับผมการ์ดวิญญาณนี้ครับผมจะมีอายุอยู่ประมาณ7วันนะถ้าจำไม่ผิดประมาณ7วันนะครับผม นี่ครับผมเห็นไหมจะช่วยในการเพิ่มค่า status เนาะแล้วก็จะเป็นพวกค่าต่างๆนะครับผมเนาะสามารถดูได้เลยครับผม เดี๋ยวผมเข้าไปที่ค่า status ให้ดูนะครับผมว่ามันบวกเยอะไหมนะครับ status ของตัวละคร นี่ครับผมเห็นไหมครับตอนนี้ผมเลเวล1เองนะทุกคนเห็นไหมครับมันเพิ่มค่าพลังโจมตีเห็นไหม700กว่าเลยนะครับผมแล้วก็เพิ่มพวกค่า status ต่างๆเนาะเห็นไหมนี่นะครับผมความพิเศษของการ์ดวิญญาณสีม่วงเนาะที่ผมอยากให้ทุกคนสุ่มหาตั้งแต่เริ่มเกมนะครับเดี๋ยวผมตี monster ให้ดูครับผมเลเวล1เนาะปกติจะตีประมาณ 60-70 เนาะลองตี monster ดูครับผมนี่เห็นไหมครับผม700นะครับโอ้โหเวลสบายครับผมแบบนี้บอกเลยนะครับใครที่สุ่มได้การ์ดไอไฟสีแดงนะครับผมแล้วก็พี่โล้นแบบของผมเนาะสามารถเวลได้สบายครับผมการ์ดวิญญาณมีอายุได้7วันนะครับ ถ้าเราสุ่มแล้วไม่ได้การ์ดวิญญาณตามที่ต้องการหรือว่าการ์ดวิญญาณสีม่วงทำยังไงครับผม re ID ครับวิธี re ID กดไปที่3ขีดขวามือครับผมเข้ามาที่ setting ครับติ๊กมาที่ account ครับ กด log out นะครับผมถ้าเราจะกด delete account นะผมอันนี้ต้องรอ7วันนะ กด log out ได้เลยครับวิธี re-ID เกมนี้จะมี2แบบนะผมแบบล็อกอินผ่านบัญชี Guest นะผมแล้วก็ล็อกอินแบบอีเมลนะครับเลือกได้เลยครับผมจะล็อกอินแบบ Guest หรือว่าอีเมลนะครับถ้าเป็นอีเมลนะครับผมจะใช้1อีเมลต่อ1บัญชีนะครับใครจะล็อกอินแบบ Guest หรือว่าแบบอีเมลก็ได้นะครับผมวันนี้ผมจะล็อกอินแบบอีเมลเนาะ ล็อกอินเสร็จกดเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้เลยครับผมแล้วก็กดสร้างตัวละครตามปกติได้เลยนะครับ แล้วก็ให้เรากดเข้าไปรับซองจดหมายเหมือนเดิมครับผม รับไอเทมที่ตัวเกมมันแจกเนาะ กดรับทั้งหมดได้เลยครับผม กดรับทั้งหมดแล้วก็ไปที่กระเป๋าครับกดเปิดกล่องสีม่วงครับผมกล่องเดียวก่อนเนาะ ก็จะได้คัมภีร์สุ่มการ์ดวิญญาณนะครับมาแล้วก็กดเปิดได้เลยครับผมกดสุ่ม30 roll ได้เลยครับผมหาการ์ดวิญญาณสีม่วงที่ตรงกับสายอาชีพแล้วก็สายค่า status ของเรานะครับ ผมได้อีกแล้วนะการ์ดสีม่วงครับผมกดเปิด30 roll แล้วนะครับผมไม่ได้การ์ดวิญญาณสีม่วงหรือว่าไม่ได้การ์ดที่ตรงตามสายผมทำยังไงครับ re-ID ครับผมทำตามที่ผมบอกเลยเนาะ3ขีดการตั้งค่า account log out แล้วก็ทำการล็อกอินผ่านอีเมลหรือว่าผ่านบัญชี guest นะครับผมง่ายๆแค่นี้ครับผมวิธีการ re-ID ก็มีประมาณนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ